สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ วันนี้พาทุกท่านมา บรรยากาศนะครับ เกือบจะมืดแล้วนะครับ แสงอาจจะ ไม่พอนะครับ ประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ มาที่ พื้นที่เดิมนะครับ ตรงแปลงหญ้านะครับ วันนี้นะครับก็เริ่มตัดนะครับ เริ่มตัดหญ้านะครับ อายุ ก็เกือบจะสองเดือนนะครับ เป็นหญ้าที่ปลูกใหม่เลยหญ้าไนท์นะครับ พื้นที่ก็ อาจจะแห้งนิดนึงนะครับ หลังจากฝนไม่ได้ตกมาเกือบอาทิตย์แล้วนะครับ อันนี้นะครับก็ทำการตัด นะครับบางส่วน ซึ่ง มันก็ยาวมากนะครับ ตอนนี้มันยาวมากเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าเสียนะครับ ก็เลย หญ้าก็เลยยาวแล้วก็ล้มนะครับ ล้มช่วง ที่เราเอาวัวลงมาเดินด้วยนะครับ มันก็จะเหยียบแล้วก็จะล้มนะครับ ซึ่ง หญ้านะครับแต่ละ แต่ละพันธุ์ก็จะ มี ข้อจำกัดนะครับในการ ปลูกนะครับ อย่างเช่นหญ้าไนท์นี่ผมปลูก ถ้าเรามาปล่อยวัวลงมันก็จะ ไม่ไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ ไม่ค่อยตอบโจทย์ เหมาะสำหรับการตัดให้วัวกินมากกว่านะครับสำหรับหญ้าไนท์ ถ้าเราจะปลูกเพื่อปล่อยวัวลงแปลงนะครับ แนะนำให้เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ จะดีกว่านะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ตัดไว้กองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอารถมาขนสำหรับ ให้วัวทานนะครับ ก็วันนี้พามาดู เจ้าวัวแม่วันทองนะครับ ที่ ลงคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ สถานะของเขาที่ท้องนะครับกำหนดคลอดวันนี้ กำหนดคลอดวันนี้ ว่า มีลักษณะ ที่พอจะคลอดให้ไหมนะครับ ให้คลอดให้ไหมท่านผู้ชม กำหนดคลอดสองมิถุนายนนะวันนี้ก็วันที่สอง ก็ต้องดูนะครับลักษณะของ เต้านมนะครับนี่นะครับนมก็ ถือว่ายังไม่ค่อย คัดตึงเท่าไหร่นะครับ ยังไม่คัดตึงเท่าไหร่ จิ๋มเริ่มหดนะครับ จิ๋มเริ่มหดตัวแล้วนะครับ ในส่วนของโคนหางยังไม่ยุบ โคนหางก็ยังไม่ค่อยยุบ สำหรับแม่วันทองนี้ประวัติเขาเคยคลอด เลยกำหนดนะครับ ส่วน ไอตัวท้องที่สองของเขานะครับ ที่คลอดลูกออกมา ก็คลอด เลยกำหนดเกือบเก้าวันนะครับท่านผู้ชมเกือบเก้าวัน รอบนี้คาดว่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ดูลักษณะนมที่ เอียงไปนะครับด้านหน้านะครับ เราก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ อ่านี่นะครับก็เป็นบรรยากาศมาถ่ายให้ดูนะครับนี่นะครับ จิ๋มมันจะบวมแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มหดตัวนะครับหดตัว โคนหางนะครับตรงนี้จะยุบลงนะครับยุบลง นมก็จะตึงเลยนะครับนมนี้ นมนี้จะตึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่คัดตึงมากนะครับ คาดว่าน่าจะประมาณ สามสี่ วันนะครับน่าจะคลอดนะครับสำหรับ แม่วันทองนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับวัวใกล้คลอดก็เตรียมนะครับสิ่งที่เคยแนะนำไปแล้วก่อนหน้านี้ ความพร้อมนะครับฟางไฟยา หมอนะครับให้พร้อมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดต ให้ทุกท่านดู เจ้าแม่นะครับ เนี่ยแม่แม่ตัวนี้นะครับที่ติดกระทบที่ลงก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ การเป็นสัตว์แล้วผมก็ผสมสองครั้งนะครับดัก ดักช่วงเวลาสิบสองชั่วโมงกับสิบแปดชั่วโมงหลังยืนนิ่งนะครับ ว่าผลงานจะติดไหมนะครับ ถ้าดูจาก เขาจะผ่านรอบวันที่ห้านะครับซึ่ง ก็ คาดหวังว่าเขาน่าจะผ่านนะครับเพราะว่าดูจากสีผิวการกิน ที่เก่งขึ้นนะครับเฟรมก็ดูดูสวยนะครับดูดูเนียนขึ้นนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับกดติดตามให้ด้วยวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ